ชอบกินหอยลายผัดพริกเผา แต่ล้างกรวดล้างทรายไม่เป็น คลิปนี้มีทางแก้ให้ค่ะ แต่ขอคั่นโฆษณาด้วยการอวดหม้อไฟฟ้าใบนี้ก่อนนะคะ ดูค่ะ หม้อเขาไฮโซราคาสบายกระเป๋า ที่สำคัญคือร้อนเร็วมากนะคะ เริ่มจากเปิดไฟใส่น้ำมันลงไป แล้วก็เอาพริกกระเทียมสับใส่ลงไปค่ะ พริกกระเทียมก็ไม่ต้องสับเองนะคะ สมัยนี้เขามีเครื่องสับเครื่องบดให้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หอยลายลงไปผัดแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราใช้หอยลายต้มสุกแช่ฟรีซจากห้าง ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด แล้วก็ตามด้วยพริกเผานะคะ เมื่อกี้เราใช้ไฟอ่อนๆนะ ตอนนี้เราใช้ไฟแรงสุดได้เลยค่ะ ใส่โหระพาลงไป อันนี้ค่ะที่บอกนะคะ หอยลายต้มสุก เพื่อความสบายใจก่อนเอาลงไปผัดเนี่ย เราก็ล้างเขาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน แต่จริงๆ กรวดทรายไม่ค่อยมีแล้วค่ะ อันนี้ค่ะเครื่องบดที่บอกนะคะ สามารถชาร์จไฟได้ด้วย เสร็จแล้วเราก็เริ่มปรุงรสตามชอบไปเลยค่ะ พัชชาขอแนะนำให้ใส่แค่น้ำปลานะคะ ถ้าชอบกลิ่นของซอสปรุงรสจะใส่เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ ทำไปปรุงไปค่ะ เพื่อความปลอดภัยของรสชาติที่ได้มานะคะ